สวัสดีจ้า มื้อนี้ช่องบุญนำทางอาจารย์ออนชาแนล มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันอีกแล้วนะคะ สิ่งดีๆที่จะมาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะ ก็คือ จะมาบอกแนวทางนะคะในการเสี่ยงดวงของงวดวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2567 นะคะ ว่าเกณฑ์งวดนี้มีตัวใดมาแน่นะคะ และในการที่บอกในงวดนี้นะคะเพื่อนขออนุญาตออนจะบ่เขียนนะคะออนจะอัดเป็นคลิปอย่างเดียวสิบ่เขียนให้เบิ่งนะคะว่าตัวใด นอกจากผู้ใดที่ฟังคลิปจบ ชมคลิปจบนะคะสิรู้ว่ามีตัวใดแน่มีกินตัวใดมาแน่นะคะ แล้วก็ท้ายคลิปนะคะออนจะบอกว่าโดยส่วนตัวออนสิมักตัวใดกับตัวใดนะคะ ผู้ใดฟังแล้วนะคะมักกะเอาไปลองเสี่ยงเบิ่งนะคะไผบ่มักกะข้ามนะคะขณะที่เฮาอัดคลิปอยู่นี่นะคะ เป็นวันสิ้นเดือนพอดีนะคะเพื่อนมื้ออื่นนะคะลอตเตอรี่จะออกแหละนะคะ แล้วก็ในการเฮ็ดคลิปคลิปนี้นะคะ สนับสนุนนะคะในส่วนของเสี่ยงรัฐบาลเท่านั้นนะคะเพื่อนโอเค แล้วก็งวดที่แล้วนะคะ เพื่อนๆที่ออก 395 นะคะ 395 ในคลิปที่ไปศาลปู่ย่านะคะ คลิปนั้นออนหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้าย 395 อยู่นะคะเพื่อน ถ้าไปย้อนฟังในคลิปจะเห็นนะคะว่าออนหาลอตเตอรี่ 395 นะคะ แต่ในการหาณมื้อนั้นน่ะนะคะก็บ่ได้จักใบหรอกนะคะ เพราะมันหาบ่ได้หาบ่มีนะคะเฮาถ่ายคลิปเสร็จแล้วเฮาก็ย่างวนเบิ่งนะคะ มันบ่มีนะคะ แล้วก็บ่ได้ซื้อใต้ดินอีกนะคะ บ่ได้เสี่ยงไว้นะคะจ้ะแต่ก็แอบเสียดายอยู่แหละนะคะ เพราะว่ามันก็บ่บ่อยปานใดที่เฮาสิชอบแล้วมันสิเป็น3ตัวตรงนะคะ เพราะว่าบางครั้งที่เฮามักมันจะมีแค่3ตัวโต๊ดนะคะ เป็น3ตัวโต๊ดจังซี้นะคะ แล้วก็หรือบ่ก็เป็น3ตัวถ้าตัด2ตัวมันก็สิได้อยู่นะคะ เป็นเลขท้าย2ตัวหรือเลขเขาเรียกอะไร เลขท้าย2ตัวนะคะ ทั้งล่างทั้งบนอีหยังประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็ออนตามหาอยู่นะคะ ตามหา395บ่มีเลยนะคะเฮาหาบ่ได้เนี่ยค่ะ แล้วก็เฮาก็บ่ได้มาเล่นใต้ดินนำแหละนะคะเฮาก็เลยบ่ได้แต่แอบเสียดายอยู่นะคะ เพราะว่าเวลามาบอกแบบเนี้ยนะคะ คือหรือบอกคนรอบข้างเนี่ยนะคะ โดยมากมันจะออกนะคะ น้องๆบางท่านที่ทักหาประจำนะคะก็จะถือกันประจำนะคะ แต่บางเทื่อนะคะ มันก็บ่ได้ออกตรงๆหรอกนะคะเพื่อนๆ เช่นเพิ่นจะถามว่างวดนี้เฮามักตัวใดแม่นบ่เฮาก็จะบอกว่าเฮามัก716อีหยังจังซี้ค่ะ เพิ่นก็จะไปตัดนะคะ เป็น 1771 1661อีหยังประมาณเนี้ยนะคะ เพิ่นก็สิได้โชคกันนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะเพื่อนเฮามาเข้าเรื่องเฮาเลยนะคะ คลิปนี้บ่กี่นาทีหรอกนะคะเพื่อน ตัวเลขนะคะตัว ที่มีเกณฑ์ว่าสิมานะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2567 เนี่ยนะคะ ที่มีเกณฑ์สิมานะคะ ถ้าในหลักเลข0นะคะ มี 00 01 03 09 นะคะ ในหลักของเลข1แม่นบ่คะมี 10 13 15 17 นะคะ หลักของเลข2มี 20 21 23 25 27 นะคะ ในส่วนของ เลข3นะคะ 30 32 33 35 37 39 นะคะ ในส่วนของเลข4มี 40 4 1 4 3 4 5 4 7 นะคะ ในส่วนของเลข5 50 52 51 53 55 ในส่วนของเลข6นะคะ มี 60 63 65 67 นะคะ แล้วก็ในส่วนของเลข7มันบ่คะมี 70 73 74 75 77 นะคะ ในส่วนของเลข8 80 83 85 87 89 นะคะละในส่วนของเลข9นะคะ มี 90 93 95 96 นะคะ ฟังทันบ่เนาะนะคะค่อนข้างจะเว้าเร็วนะคะ เพราะว่า ใน ที่เว้ามาทั้งหมดเนี่ยนะคะเพื่อนๆ มีเกณฑ์ที่จะมาในวัน มื้ออื่นเนี่ยนะคะ มื้ออื่นคือวันศุกร์เนาะ มีเกณฑ์มาในมื้ออื่นนะคะ แต่ถามว่าโดยส่วนตัวมักตัวใดนะคะ โดยส่วนตัวมักออนก็มักอยู่หลายตัวแหละนะคะ แล้วก็ตัวที่มักนะคะบ่ได้ เว้าไปเมื่อกี้ก็มีนะคะ ที่ออนมักก็คือมี24 24เนี่ยเป็นทะเบียนรถนะคะ ออนจะซื้อลอตเตอรี่อยู่เป็นประจำนะคะ แต่งวดเนี่ยหาลอตเตอรี่ยังบ่ได้นะคะ แต่เมื่อกี้หลัก2บ่มี24นะคะ แต่เป็นที่เฮามักนะคะเพื่อน แล้วก็อีกตัวนึงนะคะที่เฮามัก คือ72 72ตะกี้บ่มีนะคะ ที่บอกไปเมื่อกี้บ่มีแค่ออนมักซื่อๆนะคะ แต่ในเลขที่บอกไปตะกี้นะคะ ที่มักที่สุดนะคะเพื่อนที่มักเลยนะคะ มี2ตัวนะคะ ที่มักคือมี00กับ35นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ ก่อนที่เฮาจะเสี่ยงดวงแม่นบ่คะก็เอาเงินใส่มือคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ขอพรเพิ่นนะคะ ขอพรพ่อกับแม่แหละนี่แหละง่ายๆนะคะออนสิบ่ได้บอกว่าเกณฑ์ผู้นั้นมีเกณฑ์ถูกหวยหรือบ่ถูกหวยนะคะ ออนบ่ได้อยากเว้าแบบนั้นออนอยากให้ถูกหวยทุกคนมีโชคกันทุกคน ผู้นึงถูกล่างก็ดี ผู้นึงถูกบนก็ดีนะคะ ให้มีเงินนะคะ มาจับจ่ายใช้สอยในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าชีวิตมันขับเคลื่อนด้วยเงินนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และเป็นกำลังใจให้ออนนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ผู้ใดกดติดตามแล้วขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามฝากในเด้อจ้านะคะ เดี๋ยวออนจะมา บอกให้ฟังในคลิปถัดไปนะคะ ออนจะเฮ็ดทุกๆคลิปเลยนะคะ คิดว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ผู้ใดฟังบ่ทันก็ไปฟังอีกรอบนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ ค่ะ